ขออนุญาตแนะนำตัวค่ะ
ค่ะ ค่ะเปียนุช สวงคอมนะคะผู้อำนวยการส่วนการจัดการคุณภาพน้ำอากาศและเสียงนะคะสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่หนึ่งเชียงใหม่นะคะก็สังกัดกรมควบคุมมลพิษนะคะของทางสำนักงานของเราอะค่ะก็จะเน้นย้ำเรื่องของความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะก็จะเป็นบูธนิทรรศการที่เกี่ยวข้องนะคะก็จะมีองค์ความรู้เรื่องของฝุ่นนะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า ถ้าเทียบกับเส้นผมนะคะมีขนาดเล็กเล็กมากนะคะจนสามารถเข้าไปสู่ระบบระบบทางเดินหายใจได้นะคะก็ถ้าเทียบกับเท่าถ้าเทียบเท่ากับเส้นผมก็น่าจะเล็กกว่าประมาณ ยี่สิบห้า เท่า ซึ่งก็คือลอยอยู่ในอากาศที่เราสามารถหายใจเข้าไปได้ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยนะคะด้านด้านโรคต่างๆที่เกิดขึ้นทางระยะสั้นและระยะยาวนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบหัวใจและหลอดเลือดระบบทางเดินหายใจมะเร็งปอดเบาหวานความดันเนี่ยค่ะก็ส่งผลกระทบต่อร่างกาย
เรียกว่าน่ากลัวมากเลยเนาะเข้าไปสู่ร่างกายบางทีเราไม่สามารถที่จะป้องกันได้เนาะ
ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะอันนี้ก็
ค่ะ วันนี้ในส่วนของบูธเห็นมีแอปพลิเคชันด้วยค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าในส่วนของสถานการณ์ฝุ่นในแต่ละวันเนี่ยค่ะเราสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้พี่น้องประชาชนบางคนยังอาจจะไม่เข้าถึงช่องทางนี้นะคะก็จะมีในส่วนของทางกรมควบคุมมลพิษนะคะได้มีการตรวจวัดเครื่องมือตรวจวัดนะคะในพื้นที่อย่างของจังหวัดเชียงรายจะมีสถานีสถานีหลัก เรียกว่า super station นะคะอยู่สองสองพื้นที่ก็คืออำเภอเมืองกับอำเภอแม่สายก็คือจะ ตรวจวัดคุณภาพอากาศก็คือฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า รวมไปถึงคาร์บอนคาร์บอนไดออกไซด์ซัลเฟอร์มอนอกไซด์นะคะแล้วก็ ไนโตรเจนไดออกไซด์เนี่ยค่ะก็จะมีการตรวจวัดคุณภาพอากาศภาพรวมรวมไปถึงสถานี outdoor ตรงนี้ค่ะก็จะไปตรวจวัดที่เชียงของเพิ่มเติมในส่วนของจังหวัดเชียงรายซึ่งข้อมูลคุณภาพอากาศทั้งหมดที่มีการตรวจวัดเนี่ยค่ะก็จะส่งข้อมูลไปเผยแพร่ในระบบ แอร์ โฟร์ ไทยก็จะเป็นแพลตฟอร์มสอง สองแพลตฟอร์มหลักๆก็คือเว็บไซต์และแอปพลิเคชันซึ่งสามารถเข้าไปใช้งานได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะก็จะเป็นข้อมูลเรียลไทม์ณตอนนี้เลยนะคะอย่างถ้าเราเปิดเข้าไปที่ แอร์ โฟร์ ไทยตอนนี้ค่ะก็จะเห็นว่าคุณภาพอากาศของจังหวัดเชียงรายอยู่ที่เท่าไหร่นะคะขออนุญาตเปิดให้เห็นนะคะตัวแอปพลิเคชันตรงนี้นะคะก็จะเข้าไปที่ แอร์ โฟร์ ไทยตรงนี้นะคะก็จะขึ้นมานะคะ หน้าตาของ แอร์ โฟร์ ไทยนะคะ ค่ะ
real time เลย
ใช่เรียลไทม์พอเราเข้าไปเสร็จปุ๊บมันก็จะโชว์หน้าสถานีที่ใกล้ที่สุดของเราขึ้นมาก็จะเห็นว่าตอนนี้ค่ะค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า จะอยู่ที่ สามสิบสามจุดเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรที่สถานีของอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
อืม
ตอนนี้จะเป็นเรื่องของการเจรจาความร่วมมือของระดับอาเซียนซึ่งอาจจะเน้นในประเด็นเรื่องของหมอกควันข้ามแดนนะคะก็จะมีประเด็นต่างๆในการพูดคุยหารือกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะวันนี้ก็จะจะมีทางสปป.ลาวกับทางเมียนมาแล้วก็ร่วมกับฝั่งไทยนะคะที่เข้ามาเจรจาพูดคุยกันในเวทีเนื้อหาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราอาจจะต้องติด
อ่า ค่ะ
ใครก่อนคะ
Really? All right. Yeah. In our village, not far from us, there's a few uh, schools. Now, we've been past these schools where the actual groundskeeper is burning actually in the school. Now, my I have a different philosophy on burning. I don't like it.
อืม
It's bad for your health. But the education process has to start with schools. And I even believe temples should set an example as well.
อืมอืม
It's one of those things that kids need to learn from a young age that it's really bad for your health.
อืมอืม
So, because there's a number of people in our village who've died from cancer,
Yeah.
and they just think it's cancer, but it's because of the smoke all the time. So
อืมอืม
this education process, I believe, is a good idea. Start with the kids, and that's the best way to go, I think.
Yeah, uh, the good air quality uh, in the school. So uh, we the uh, devise this device for uh, air quality monitoring for each school, every school in the list area for open burning.
Mm-hmm. Okay. Yeah. Yep. Which, which area?
Which area, uh, risk, risk area uh, is mean that uh, a lot of fire hotspot every year.
Yeah. Every. Oh, okay. Yeah. Yep.
Yes, yeah, repeat and repeat every year.
Every year, yes.
Yeah. <laughs> So we select
Yep.
the, the school for involve the uh, some small curriculum.
Okay.
Yes, uh, for teach, the teacher will be teach uh,
Okay.
the student to know what, how about the P M two point five today,
Mm-hmm.
and adapt themselves. If is uh, mean that the impact for their health, no go pay uh, to the playground.
So it's an education process from this age upwards, right upwards, yeah.
Small, yeah, yeah, yeah.
Aims to provide an inclusive platform for all of you, representatives of government, academia, private sector, and civil society organizations, the least challenges in the sky through the Clear Sky Strategy. And another reason is that Chiang Rai is one of the success stories in using hotspots and
ครับที่ได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่านในพิธีเปิด โครงการขับเคลื่อนความ